พอได้ไอ้นี่เก่งนะไอ้นี่โคตรเก่งเลยแต่จะพยายามเล่น เออ เก่งยังไงแต่ก็พยายามเล่นเราโอเคครับเราเริ่มก่อนนะผมมามามา เราจะ skip เลยครับผมเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะ โอเค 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 เราจะยังไม่ Exceed ครับผม เรายังไม่ Exceed โชกันนะฮะ ไม่ใช่เลยเหรอเรากลัวเรา จั่วเทพ อ้าวผมรู้สึกกลัวว่าจะเป็นเอ็กโซเดียวะ ทำอะไรเราไม่ได้ เมื่อผมมีการ์ดใบนี้อยู่กับมือ <laughs> มันเชิญแบบใส่ยังยังยัง ออกมา Dark Magician <laughs> อันนี้ครับผมถ้าหากเรามีกากากาอยู่ในสนามเราก็สามารถอัญเชิญได้ แต่เรายังไม่อัญเชิญเก็บไว้ก่อน ที่ผมใส่ไอ้พวกเกียร์พวกนี้มาก็ไม่ได้เอามาทำอะไรผมคิดว่าจะเอาพวก XC Monster มาใส่ด้วยแต่ไม่ต้องแล้ว ไอ้ Synchro Monster อะแต่ว่าผมจะไม่ต้องฮะ ผมจะไม่ต้องใส่มาหรอก เออ ใส่ปลาทำไมนะฮะ ให้อายบ้านนาหนูน้อง นะครับผม XC โชกันครับผมไปเลยเย่บอกว่า ตีด้วย Dark Magician ตีมันไปเลย อ้าวเชี่ยเรียบร้อย Dark Magician คุณร่วงฮะ <laughs> Dark Magician ร่วงไปแล้วผมแต่ไม่เป็นไรฮะ Dark Magician ร่วงร่วงแล้วไม่เป็นไรไม่โอเคไม่เป็นไร Summoner Monk ตัวร่วงไปด้วยเลยเดี๋ยวเช็คก่อนนะไอเชี่ยการ์ดการ์ดไหนผมร่วงไปมั่งอะ Summoner Monk โอ้ย Goblin Bird Goblin Bird ผมไปละ แต่มันก็ทำอะไรผมไม่ได้อยู่ดีอะมันก็ได้แค่แบบอัญเชิญมาอุย Destiny Raw ไอเชี่ยเปิดมาได้ Destiny Raw เลยเหรอ อะไรวะ นี่เปิดมาแค่สี่เทอม Destiny Raw ใส่ผมแล้วอะคนดูดูดิ ดูมันทำ <laughs> ดูมันทำกับฉันได้ฮะ ทิ้งการ์ดครับผมวันนี้หนึ่งใบ คือการ์ดเวทผมจะไม่มาอะเดี๋ยวรอกันเถอะ มาผมนะริเบเลียนเอ็กซิสเดิน เอ็กซีนะ เอ็กซีโชกันเป็น เกียร์เหมือนกันไม่ต้องห่วง นี่ ไปเลยเชี่ย ทูโดนะฮะ โดนหยุดครับผม แต่มันก็ต้องหยุดเหมือนกันฮะ ไม่เชื่อครบสามเธอร่วงนะเรียบร้อย กากากาถ้าหาเชิญกากากาผมจะเชิญไดโนเสาร์ได้ นี่ไดโนเสาร์ตัวนี้เลเวล3เชิญ monster นะครับผม Exceed Monster มาฮะ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะผมว่าอัญเชิญกันยังไงนะฮะ เอ๊ะทำไมตูรู้สึกว่าเมื่อกี้นี้มันโหลดวะ ว่าศัตรูมันไอ้นั่นน่ะดิ skill ทำงาน โอเค อ้าวเชิญไม่ได้ อ้าว อ๋อเชิญได้แล้ว เมื่อกี้นี้มันจะเหมือนกับจะใช้เอฟเฟกต์การมอนมั้ง XC นะฮะเลเวล3นี่มาแล้ว อะไรเกรนนอโซรัสป่ะ มันชื่ออย่างงี้ป่ะผมก็ไม่จะโจมตีไม่ได้ จบเธอเลย มึงอย่าโจมตีใส่ตูนะ กูถอด overlay unit ทิ้งแน่ ทิ้งการ์ดทิ้งการ์ดแต่เราไม่มีการ์ดที่ทิ้งแล้วมันก็โจสามใบโอเค ไอ้โจสองใบดิ Attack Mode ผมจะไม่ตีมันนะ ผมไม่อยากตีมันสักเท่าไหร่มาเชี่ยมันตีใส่ผม อย่าตีผม ไอ้ overlay จงเลิกการโจมตี แค่นี้แหละ แกก็ตีฉันไม่ได้แล้ว กากากามิดิเชียนเยี่ยม เยี่ยมได้กากากามิดิเชียนก็รอบนี้แหละเชิญพิเศษกากากามิดิเชียน ไอ้ฝั่งศัตรูมันโหลดนานจังวะ เร็วอย่าหมุนมันหมุนนานเนี่ยบอทหมุนนานท่านผู้ชมจบแล้ว บอทหมุน โอเคบอทหายหมุนละเอาแล้วเลยโอเรนโดทรัมตีไปเลยกากากาปิติเชียน เอฟเฟกต์ทำงาน ทิ้งการ์ดของเราแปะแปะเรียบร้อย การ์ดกับดักทะลุไปด้วย ไม่เน่ Special Summon นะ โคตรชั่วเลย เอฟเฟกต์ทำงาน ทิ้ง overlay unit แปะ ผมบอกว่าพี่ไดโนเสาร์เราน่ะแข็งแรงนะผมบอกเลย ไอ้เชี่ยมันยังมีอีกเหรอ มันยังมีหน้ามีสิทธิ์มืออีกหรือ แกจบ turn ไป Empire Enter นะ Draw turn โอเค โอ้เชี่ยแบบ เอฟเฟกต์ของโฮปทำงาน ถอด overlay unit <laughs> หยุดโจมตี <laughs> เป็นไง แข็งแกร่ง ถ้า Rebellion Exist Dragon Effect มีไหมไม่มีอะจบ มันจบแล้วอนาคิน <laughs> มันจบแล้วท่านผู้ชม ได้ตามมา800ฮะไอ้เหี้ยโคตรน้อยอะน้อยมาก การเล่นของผมสักเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกการ์ดกับดักฮะ เอาง่ายๆ มาฮะ เราจะสู้กับหมอนี่นะฮะ ผมไม่เคยสู้กับหมอ เอ๊ะ สู้กับหมอนี่ตอนแบบแท็กดับแท็ก duel ฮะ เราเริ่มหลังครับ เราไม่เริ่มก่อนนะ เราอยากได้ตีก่อน แล้วเราจะได้จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบฮะ <laughs> มา เปิดมามันหา field การ์ดเลยครับผม แล้วทำการ set field ครับ ว่าเป็น field แห่งความตาย Dark World ปะวะ มัน The Dark World ปะ deck มันอะ <laughs> deck มัน Dark World ปะ แต่ว่า Dark World แล้วไงข้องแก่เหรอครับ เออ เดี๋ยวเราจะทำการส่งมาเป็นบอลโลให้ดูฮะ <laughs> ในการ์ดนี่ครับผม นี่ คือที่ผมใส่อันนี้มาเพื่อไปทำลายการ์ดเวทมนต์ฮะ เพราะผมเชื่อว่าผมควรจะดวงซวยไม่จั่วการ์ดเวทมนต์มาได้หรอก <laughs> มึงปีสองไป <laughs> Holy crap boy Oh shit อ้ายเชี่ย เออ โอ้ผมอุตส่าห์จะได้ตัวดีๆแล้วอะ <laughs> ไม่ขัดรู้ คือคนดูมันขัดผมได้เชี่ยมากเลยอะ เออ มันขัดผมแบบผมให้อภัยมันไม่ได้อะ โฮปมา โฮปมาเลย คือมันขัดผมเมื่อกี้ที่ผมแค้นเลยเมื่อกี้แค้นมาก คือเมื่อกี้นี้มันขัดผมได้ไงฮะ number 39โฮปฮะ มีความสามารถคือทำให้ศัตรูไม่สามารถตีเราได้ โคตรชั่วฮะ โฮปมันเก่งตั้งแต่ลากแรกอะ อันนี้ต้องมีกากาก่อนมันถึงจะ work ครับตัวนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่มีฮะ ผมหมอบกายครับผมหนึ่งใบฮะ แล้วก็ตีแม่งไปเลยฮะ เราไม่สนฮะ เราตีได้ก็ตีไปเลยนะฮะ เอฟเฟกต์ของ Goblin Bird คือการอัญเชิญ monster นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ต้องการนะอย่าพึ่ง คือมันเชิญ monster ได้มากกว่าไง แต่ผมก็ยังไม่ต้องครับ ตีไปทุกโฮปนี่แหละ ถ้าหากโฮปตายเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> โฮปมากันเอฟเฟกต์พวกการเวทมนต์ไม่ได้ฮะ หรือการกับดักเอฟเฟกต์ monster ก็ด้วย Destiny Raw คือมันจะได้ Destiny Raw ตอนที่ life point เหลือแค่ 3,000 ครับ ใช่ฮะ ไปก็เอฟเฟกต์ของ Goblin Bird ทำงานเชียแล้ว หมอบการ์ด <laughs> เรากดเร็ว skip เร็วไปหน่อยฮะไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาผมได้ รีพิเลนเอ็กซิดรากัน เราก็ต้องกระดกลิ้นด้วยนะ ไปเลยโฮปอ้าวเชี่ย การโจมตีสิ้นสุดลงเปล่า summon monster no โฮปโฮปหยุดก่อนเลยโฮป ตื้อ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  ฮ่าฮ่า เอ๊ะแต่ผมรู้งี้ตูน่าจะเอาตูน่าจะถอด overlay แล้วก็ บวกแม่งไปเลยนะ โอเค โอเค Dark Rebellion Exceed Dragon อย่างน้อยผมก็ได้อัญเชิญ Exceed 3ตัวแล้ววะไอ้3ตัวเลยดีกว่านะฮะมังกร2ตัวนะฮะ อัศวินแห่งความหวัง1นะฮะ แปะล่วงชนะครับผมชนะแล้วท่านผู้ชมชนะแล้ว เฮ้ยสู้กับลุงคนนี้หนุกดีว่ะ เอาอีกสตาร์หนึ่ง แต่เป็นอีกคนหนึ่ง <laughs> อันนี้เสพหรือขายครับ <laughs> ถามพี่ก่อนเสพหรือขายครับพี่ หน้าตานี่ไปแล้วลุง หน้าตาไม่ใช่นักเรียนหรอกผมบอกเลย คือต้องถามก่อนว่าเสพหรือขาย <laughs> หน้าตาไปแล้ว ทำอะไรได้ปะ ทำอะไร อ้าวเชีย เซ็ตโลเลย <laughs> นอนโลกันตัวบอกเลย <laughs> เซตบอสเตอร์ฮะ จบเทิร์น ไอ้เชี่ยการ์ดกับไหนคือซวยอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปนั่งดูรุ่นพี่ผม ไลฟ์อีก ฮะ อะไร อะไรครับเนี่ย ฮะ ตูอัญเชิญพอได้ตูอัญเชิญปุ๊บมันกลับหัวปุ๊บอะอะไรครับเนี่ย อ่ะตัวลองตีดูดิตีตีตี อะไรวะ <laughs> อะไรวะ อะไรวะเด็กนี้งงเว้ย ไอเด็กมันเล่นเด็กอะไรเนี่ย ฮะ พอดี ฆ่าไปเถอะ อื้อโอเรนทุทำ อะฮือโดนสกัดกั้น <laughs> เสร็จโจทย์ ฮะ อ๋อเหี้ยเหรอ <laughs> อ้าวผมเล่นผิดเหรออ้าวเชื่อละ <laughs> เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะส่งน้องแกมายืนโง่ๆครับ ผมเล่นผิดบ่อยมากเลยอะ ไม่ตุงงไงตุ <laughs> ผมงงอะโทษ คือผมคิดแล้วเว้ยผมคิดว่าผมจะทำยังไงต่อเพื่อแบบจะแก้สถานการณ์นี้แล้วแต่ แก้ไงอะ จะแก้ไงดีฮะถ้าหากมึงตุจะเกลือขนาดนี้นะฮะ เอื้อยอมเสียพลังชีวิตสิมันเอื้อ อันเชิญตามไปจิเชียนะ <laughs> ตูจะปิดเกมแล้ว <laughs> ตูทนมานานแล้วไอ้เชี่ย ตูทนมานานแล้วตูรอมานานแล้ว <laughs> ตูรอมานานแล้วสัสตูรอมานานแล้ว รอมานานแล้ว เนี่ยไปเวลสี่ได้เดี๋ยวกลายเป็นเครื่องสังเวยซีดเนี่ยตูบอกเลย <laughs> ฮ่าฮ่า อ่าฮ่า ฮ่าฮ่า yeah อ่า special summon อ่า อ่ะเช็คกระตุกอ่า <laughs> yeah นี่เดี๋ยวผมจะลองทำ combo แบบที่ผมไม่ค่อยจะได้ทำนะฮะ อ่าเช็คกระตุก ไปเลยกากากามิจิเชียนแปะ skill ทำงาน อันนี้จะทำให้ตัวเองเพิ่มเลเวลได้เชี่ยเผลอเพิ่มเลเวลหนึ่งเอาไม่เป็นไรฮะ มันปิดได้อยู่แล้ว มันปิดได้อยู่แล้ว ตูก็อยากจะให้มันปิดตอนนี้แหละเป็นปืนพิลั่นเองท่านผู้ชม ว้าย ไอ้เชี่ยมือลั่นคือแบบมือลั่นปุ๊บคือเชี่ยทันทีอะท่านผู้ชมฮะ คือยาผมมือลั่นเอาง่ายๆคือมือลั่นปุ๊บคือบันไลแตกแต่ อยากจะปิดสวยซะหน่อยลวกเลยจ้ะ <laughs> ลวกเลย <laughs> ลวกเลย เป็นไงฮะ ปิดสวนไม่ได้ครับผมจบเคยอย่างนี้ฮะรู้ชนะอย่างงี้เลยฮะโอเคเราไปกันแบบงี้เลย โอเคฮะ จบคลิปแบบนี้แหละ พอเลิกไอ้เชี่ยดูแซะเลย